โอเคครับ เราเริ่มไปเริ่มกันนะครับ เปิดไฟด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมจับมือเดียวแบบนิ่งๆนะครับ หมาเห่านะครับ หมาเห่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูฮะ ไฟหน้าติดครบนะครับ นะฮะไฟหลังก็ติดนะฮะ นะฮะ ครบนะฮะ เลี้ยวขวา เมื่อกี้เลี้ยวขวาครับโทษทีมือนะ เลี้ยวซ้าย สวัสดีครับ ไปวิ่งมาเหรอ เลี้ยวซ้ายครับ อ่า อันนี้มีแต่นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะครับสามนาทีนะฮะ อึบขึ้นเนินเนินอ่าฟุตบาทนะครับ ก็ไปนิ่งๆครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาทดสอบแบบนี้นะครับ ผมตั้งใจไว้แล้วอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าผมเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ นะฮะผมจะมาทดสอบนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงนะฮะ คือตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าอยากจะทำนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟตลอดเวลานะครับ อ่า จะได้รู้กันไปเลยว่าแบตมันพอไหมนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ระยะทาง สามจุดแปด กิโลเมตรนะครับ อ่าขึ้นเนินให้ดูด้วยนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับ ว่าเหลือแบตนะครับ หรือว่าต้องเข็นกลับนะฮะ <laughs> อ่าแต่ก็ต้องระวังนะครับ ที่ผมต้องมาทดสอบตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ารถ รถจะได้ไม่เยอะนะครับ นะ ตอนช่วงกลางวันผมทดสอบไม่น่าจะ work นะครับ เพราะว่าต้องรอให้รถมัน ไม่มีก่อนนะครับ แต่ก็ต้องเปิดไฟไว้นะฮะนี่ผมเปิดไฟหน้าตลอดเวลาเลยครับ
Time five minutes.
เปิดไว้ตลอดเวลา
Distance zero point three five kilometers.
นะ
Average pace fourteen minutes ten seconds per kilometer.
ตอนนี้ผมก็เปิดแอปนะครับ Running นะครับ ไปด้วยนะครับ พร้อมๆกันนะครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย มันจะสรุปให้เลยนะครับ ว่าผมขับ ทิศทางไหนบ้างนะครับ แล้วก็ระยะทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาทั้งหมดที่ผมเคลื่อนที่ไปนะครับสำหรับแอป Running นะครับ นี่ฮะ รถก็จะเยอะหน่อยนะฮะ ข้างหลังเปิดไฟก็จะมีไฟให้เห็นนะครับสองดวงนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ รถเราวิ่งได้แม็กซ์สุดก็คือ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้ประมาณ ห้า กว่าๆนะครับ ห้า กว่าๆผมกดไว้ ห้า กว่าๆ คือใครเอาไปใช้ต่อนะครับ บอกเลยว่า ผมทำคลิปนี้แล้วจะได้มั่นใจนะครับ ให้คนที่ซื้อไปเนี่ยมั่นใจนะครับว่ามันใช้งานได้จริงนะฮะสำหรับแบต นะ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ แล้วก็มีพร้อมเครื่องชาร์จให้ด้วยนะครับ ตัวชาร์จจะเป็นคำแนะนำจากทางร้านก็คือจะเป็นตัว ยี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับ ตัวชาร์จนะฮะ เพื่อให้ชาร์จได้เต็มที่ มีรถจอดเสียข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวผมต้องดูรถก่อนนะครับ <laughs> เสียงดังซะตกใจเลยนะครับ รถบรรทุก รถประเภทนี้นะครับ ก็เป็นรถสำหรับผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้พิการทางขานะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะฮะ ก็ใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัย safety นะครับ แต่ไม่เหมาะมาวิ่งถนนแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถมันวิ่งได้แค่ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เหมาะสำหรับวิ่งในบ้านนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ที่รถไม่พลุกพล่านเยอะนะครับ ผมจึงเลือกเวลานี้นะครับ มาทำการทดสอบนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่กับระยะทางที่วิ่งได้นะครับ อ่า ตอนนี้เราใกล้จะถึงเป้าหมายแรกนะครับ ก็คือ วัดบางประกอบนะครับ รถไม่ค่อยมีครับ สามารถถ่ายรูปเล่นได้นะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ตรงโซนของโรงเรียนวัดบางประกอบนะครับ นี่ฮะ บางประกอบวิทยาคมนะครับ ก็มีรูปปั้นนะครับ เอ่อ รูปภาพนะครับ วาดนะฮะ บรรยากาศเงียบสงบครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับ น่าจะสี่ทุ่มหน่อยๆแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตได้นะครับ เวลาลงเนินเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แบบไหลลงเร็วขนาดนั้นครับ มันจะมีการ เอ่อ ลดความเร็วในตัวของมอเตอร์เองนะครับ นะ ซึ่งถือว่าเป็นระบบความปลอดภัย safety สูงเลยครับ ออกแบบมาสำหรับ elderly นะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ในการขับขี่นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ผมจะถึงจุดหมายที่สองนะครับ คือร้านส้มตำนะครับ ร้านประจำของผมเองนะฮะ อ่า ป้าวันนะครับ ร้านป้าวัน เนี่ย เวลาตอนนี้ก็คืออยู่ที่ สิบห้า นาทีแล้วครับ ตอนนี้ที่ผมวิ่งมานะครับ
Time fifteen minutes.
เนี่ยฮะแอป
Distance one point three one kilometers.
แอปบอกแล้วครับ time fifteen minutes นะครับ
Average pace eleven minutes twenty-six seconds per kilometer.
อ่า ตอนนี้สถานะไฟนะครับ ยังไม่มีการลดนะครับ มีทั้งหมดสี่ขีดนะครับ ยังไม่ลดนะครับ ส่วนของตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าฟุตบาทไม่มีให้ขึ้นนะฮะเนี่ย ฉะนั้นถนนประเทศไทยเรานะครับ ไม่เหมาะนะครับสำหรับการใช้รถแบบนี้นะฮะ จริงๆต่างประเทศเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้เลยได้เลยนะครับ ขึ้นฟุตบาทได้นะครับ แต่ฟุตบาทบ้านเราไม่สามารถใช้งานได้จริงนะฮะ แต่เดี๋ยวผมต้องขึ้นครับ เพราะไม่ขึ้นอันตรายฮะ รถหลังมาแรงอยู่พอสมควรฮะ ร้านส้มตำผมปิดครับ วันนี้ วันอาทิตย์เนี่ย ปิดหนีไปเที่ยวแน่เลยนะครับ ร้านประจำผมนะฮะ ร้านนี้ ร้านประวันใครอยู่บางประกอบแวะมากินได้นะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ฟุตบาท ฟุตบาทบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยฮะ ขรุขระมากนะครับ เนี่ยผมก็วิ่งอย่างนี้ไปนะฮะ นะครับ จุดที่สามนะครับ เมื่อกี้จุดที่สองเนาะที่ผม mark ไว้นะครับ จุดที่สามของเราจะเป็นร้าน เอ่อ เอาเป็นตลาดบางมะกอกนะครับ เนี่ยผมก็ขึ้นไป ไม่รู้ข้างหน้ามีทางลงป่ะนะครับ ต้องลองไปเสี่ยงดูนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเปิดไฟ test ตลอดทั้งทางนะครับ ไม่ได้ปิดไฟวิ่งนะครับ เพราะว่าในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็กินแบตพอสมควรนะครับ เพราะไฟหน้าก็สว่างอยู่นะฮะ นี่ ผมเปิดไฟวิ่งตลอดทั้งทางนะครับ ไม่ได้ปิดนะครับ ไม่มีปิดนะครับ โอเค ยังมีทางให้ลงอยู่นะฮะ สามารถไปได้นะครับ เห็นไหมไฟสว่างนะครับ นี่ดูจากต้นไม้ได้ฮะ นี่ จริงๆส่องไปถึงข้างหน้าเลยนะครับ ถ้าใครเห็นนะฮะ โอ้ เนิน เนินชันครับ เนินชัน เดี๋ยวขอเบรกไว้หน่อยฮะ กระแทกเยอะเกินครับ โอเค ค่อยๆขึ้นนะฮะ โอเค ได้อยู่ครับ ไป ลงครับ ลง โอเคฮะ เดี๋ยวไปกันต่อครับ นี่ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ ยังไม่ถึงนะครับ ตลาดบางประกอบ จุดหมายหลักข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าข้างหน้ามีทางลงไหมนะฮะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมต้องถอยกลับนะครับ มีไหม มีไหม เสียวเหมือนจะไม่มีนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่มีทางลงครับ เดี๋ยวต้องกลับไปทางนู้นฮะ เนี่ย ไม่มีทางลงนะครับ เดี๋ยวผมถอยกลับนะฮะ ไปฮะ รถใช้ดีครับ รถใช้ดีนะครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ใช้ดีเลยนะครับ บอกเลยว่าใช้ดีนะฮะ จะเอาไปจ่ายตลาดก็ได้ครับ ข้างหน้ามีตะกร้านะครับ ฟุตบาทไม่ได้เลยฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ควรมาขับถนนแบบนี้นะครับ เพราะอันตรายพอสมควรครับ ถือว่าเสี่ยงนะครับ ถือว่าเสี่ยง แต่ผมตั้งใจทำแล้วครับ ยังไงก็ต้อง อยากทำตามสิ่งที่ผมตั้งหมายไว้นะฮะ
Time twenty minutes. Distance one point seven four kilometers.
เพราะว่าเราเปิดไฟครับ
Average pace eleven minutes twenty-eight seconds per kilometer.
ข้างหลังเขาจะเห็นอยู่ครับ อ่า ไฟก็สว่างอยู่นะฮะ ดูไฟครับ โอเคนะฮะ ผมต้องการเทสถึงความเรียวนะครับ เรียว <laughs> ไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ ตอนนี้เข้าสู่นาทีที่ยี่สิบนะครับ หลังจากที่ออกเดินทางจากบ้านออกมานะครับ ตาม location ที่ผมหมายไว้นะฮะ ขับรถกลางคืนก็ดีเหมือนกันนะครับ เราได้ บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ระวัง แต่ก็จะไม่ต้องเจอรถติด ไม่ต้องเจออากาศร้อนนะครับ นี่ฮะ สุขสวัสดิ์ยี่สิบห้านะครับ ไปครับ ข้างหน้าโรงพยาบาลบางประกอบนะครับ เดี๋ยวจะถึงตลาดบางประกอบข้างหน้านี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นอันนี้ให้ดูนะฮะ ลูกสูงไหมฮะ สูงครับ ไป ขึ้นให้ดูฮะ มันจะค่อยๆไต่ขึ้นไปครับ เพราะว่ากำลังมอเตอร์นะครับ เป็น brushless นะครับ แล้วก็มีเกียร์ทดนะครับ นี่ โอ้ พี่คนนั้นยังอยู่นี่อยู่เลยครับ อ่า เร็วพอๆกับคนเดินนะฮะ <laughs> พี่คนที่อยู่ด้านหน้าเราที่เรากลับลงไปนะครับ เพราะว่า ลงฟุตบาทไม่ได้นะครับ อ่า พี่คนนั้นยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลยครับ <laughs> ตอนแรกเขาหันมามองครับ กลัวว่าเฮ้ยลงได้ไหมลงได้ไหมนะครับ เอาผมก็ย้อนกลับมานะครับ พี่ก็เดินอยู่ข้างหน้าอยู่เลยฮะ โอเคครับ เราจะไปกันตามนี้เลยนะฮะ น่าจะมีทางลง <laughs> น่าจะมีทางลง อันนี้เราผ่านตลาดบางประกอบนะครับ จุดแลนด์มาร์คจุดที่สามนะฮะ ตลาดบางประกอบนะครับ ที่ฮิตๆก็คือจะเป็นคลังยานะครับ ด้านหน้านี้นะฮะ ถือเป็นการรีวิวไปในตัวนะครับ นี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับ จะมานะครับ นี่ครับคลังยาร้านดังฮะ คลังยาบางประกอบ อ่ะ เราผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้ จะ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ แบตยังไม่ลดนะครับ จะถึงโลตัสแล้วครับ หมายที่สี่นะครับ เดี๋ยวดูรถก่อน โอเค ไปต่อได้ครับ อ่า ไฟเปิดตลอดเวลานะครับ รถคันนี้นะครับตั้งใจนะครับ ซื้อมาให้แม่ใช้นะครับ เอามาตลาดนะครับ แต่แม่เขาไม่ใช้นะฮะ ผมก็เลยต้องขายออกนะครับ ตั้งใจซื้อมาอย่างเด็บดีเลยฮะ สรรหาแบบสเปคดีมาให้นะครับ นุ่มขับดีนะครับ ขับง่ายไม่อันตรายนะครับ แบตใหม่นะครับ ตั้งใจไว้อย่างนั้นแต่แม่เขาไม่ใช้ครับ
Time twenty-five minutes. Distance two point two zero kilometers.
โอเคครับนี่ โลตัสนะครับ
Average pace eleven minutes twenty seconds per kilometer.
เป้าหมายที่ สี่นะครับโลตัส เดี๋ยวต่อไปจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วัดประเสริฐนะครับ เจ้าดังนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดประเสริฐนะครับ ไปครับ นี่ฮะ เหมือนมาเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศนะครับ กรุงเทพ ย่านฝั่งธนนะครับ สุขสวัสดิ์นะครับ ช่วงกลางคืนนะฮะตอนนี้ก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ฮะตอนนี้ผมได้แซงพี่คนที่เดินนำผมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับ ไปต่อครับไปต่อ ร้านข้างหน้านี้ครับเป็นร้าน ทะเลบุฟเฟ่นะครับ เดี๋ยวก่อนจำชื่อไม่ได้นะครับชื่ออะไร มังกรนะครับอ่า มังกร ถือว่าโฆษณาไปให้ร้านเขาด้วยนะครับใครมาผ่านมาย่านราชบูรณะนะครับเจ้านี้ดังมากนะครับร้านคนเต็มหมดนะครับไม่ว่าจะเสาร์เอ่อวันธรรมดาก็เต็มนะฮะบอกเลยนะฮะไม่เพียงแต่เสาร์อาทิตย์คือเสาร์อาทิตย์ต้องมารอด้านหน้าครับ มังกรซีฟู้ดครับบุฟเฟ่ทะเลนะครับตลาดทะเลสดนะฮะเนี่ยมีสถานที่นั่งรอเห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวเราผ่านโรงพยาบาลราชบูรณะครับ เกินครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ แบตยังไม่ลดนะครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่านะครับของอาการ นะครับ เอ่อแบตหมดนะครับยังไม่มีทีท่านะครับ
Time thirty minutes.
สามสิบนาทีแล้ว ครับตอนนี้สามสิบนาทีแล้ว
Distance two point six eight kilometers. Average pace eleven minutes eleven seconds per kilometer.
พี่พยาบาลนะครับขี่กลับ นะฮะหลังจาก ออกวอร์ดนะฮะออกเวรนะฮะ เร็วมากนะครับจักรยานนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับแบตหมดอันนั้นปั่นได้นะครับเห็นเห็นมีตีนตีนปั่นปั่นไฟฟ้าอยู่แต่อันนั้นเขาไม่ได้ปั่นนะครับเขาบิดนะฮะเขาบิดอย่างเดียวนะครับ ก็สบายไปอีกแบบนึงนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมไปผ่านร้านเนื้อฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดประเสริฐนะครับ ประเสริฐจุฑาวาสนะครับ วิลูกแมวนะฮะลูกแมว ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นร้านเนื้อนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเจ้าดังนะครับ นี่ฮะ น่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ถ่ายดู เนี่ย เกาเหลาเนื้อตุ๋นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมมาร์กไว้ที่ธนาคารธกสครับ นะธนาคารการเกษตรนะครับหน้าปากซอยบ้านนะครับก็คือซอยราชบุรณะสิบแปดนะครับ แล้วจุดสุดท้ายก็คือจะเป็น Tiger Fight Center นะครับสาขาใหญ่นะครับก็คือที่บ้านผมนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับก็คือจุดเริ่มต้นนะครับไปยังจุดสุดท้ายนะครับ ทั้งหมด สามจุดแปด กิโลเมตรนะฮะ ร้านนี้นะครับ ไม่เจ๊งนะครับ ย้ายไปอยู่ในหลังตลาดบางประกอบนะครับ
Time thirty-five minutes.
อ่าแอปบอกแล้ว
Distance three point zero five kilometers.
ครับ time thirty-five minutes นะครับ
Average pace eleven minutes twenty-eight seconds per kilometer.
ข้างหน้านี้จะเป็นแยกราชบูรณะนะครับ วัดราชบูรณะอยู่ด้านหน้านะครับ อุ้ยรถบรรทุกมานะครับ รถบรรทุกมา รถบรรทุกจะเลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยวผมต้องรอหยุดก่อนนะฮะ หยุดให้รถบรรทุกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเบียดเอานะฮะ รถหลังก็มานะครับ แต่ไฟเปิดเห็นแน่นอนครับ ผมบอกเลย นี่อันตรายนะครับ ผมจะเบรกเพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองด้วยนะครับ โอเค นี่นะฮะ ร้านอีกร้านนึงครับตำแซบนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นการบรรยายนะครับ รีวิวตำแซบอร่อยมากบอกเลย ส้มตำปูนะครับ ราคาไม่แพงอร่อยรสเด็ดนะครับ อยากได้แบบไหนสั่งได้เลยนะครับ เปรี้ยวเผ็ดนะครับ หวานจัดได้เลยนะครับ ไก่ทอดก็อร่อยมากนะครับอ่า โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะถึงเป้าหมายแล้ว ผมอัดของจริงเลยนะครับ ใช้เวลาน่าจะเกือบ สี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ สามสิบหก แล้วนะครับ ก็วิ่งกดตลอดทั้งทางนะครับ ถ้าใครดูคลิปตลอดทั้งทางนะครับ บรรยากาศนะครับ ร้านนี้อีกร้านหนึ่งครับ ใครอยากเปลี่ยนยางนะครับ เชิญร้านนี้ได้เลยครับ ซี เค ยางยนต์นะครับ นะ พี่หนุ่มนะครับ พี่หนุ่ม นะ โฆษณาให้เลยนะครับ เพราะฝากยางรถ เอ ที วี ไว้ที่แกหลายชุดอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่มีเวลาไปใส่นะครับ รถยังทำไม่เสร็จนะฮะ ก็นะครับ บอกคร่าวๆก่อนนะครับ ผมนะครับ ก็เป็นคนเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ ซื้อมานะครับ แล้วก็ทำเล่นนะครับ ใช้แล้วก็ขายนะครับ มีประมาณนี้เนาะกำไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็แล้วแต่บางบางจังหวะนะฮะ ก็โดยส่วนตัวแล้วจริงๆแล้วผมทำงานเกี่ยวกับติวเตอร์นะครับ ผมติวเข้าสถาบันการบินพลเรือนนะครับ อันนี้ถึงธนาคารธกสแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เป็นติวเตอร์นะครับ เข้าสถาบันการบินพลเรือนนะครับ เปิดมาก็ปีนี้ถ้า นับจริงๆก็คือปีที่เข้าสู่ปีที่สิบสามแล้วนะครับ ตามปีเลยครับ สองศูนย์สองสาม นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาปรึกษาได้นะครับ นะ Tiger Flight Center นะครับ แต่ก่อนอยู่แถวห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้ย้ายมาอยู่สำนักงานใหญ่ก็คือที่บ้านเองนะฮะ ไม่รู้หมาจะเห่าหรือเปล่าครับเนี่ย กลับมาทางเดิมแล้วฮะ รถขับก็ไม่มีหน่วงนะครับ ผมกดตลอดเวลาเลยนะครับ นะ ขับไม่มีหน่วงนะครับ ไป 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 เห่าทำไม ไป ไป ไป
Can I be your star tonight?
You fill my soul with light the day we met.
เสียว โดนกัด
I don't wanna leave your side.
ใครนั่งดูผมคลิปจบนะครับ สี่สิบ นาที ใครนั่งดูนี่ ผมนับถือเลยครับ แต่ผมต้องการความเรียวนะฮะ อ่ะ อันนี้สามพันท้ายครับ พุครับ สามพันท้ายนรสิงห์นะครับ นี่ นี่บ้านผมครับอยู่นี่
Time forty minutes.
Time forty minutes นะครับ
Distance three point five two kilometers. Average pace eleven minutes twenty-one seconds per kilometer.
อ่า เฉลี่ยนะครับ สามจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
Let's leave for an eternity.
โอเคนะฮะ แบตไม่ลดนะครับ แล้วก็เปิดไฟทั้งทางนะครับ ตั้งแต่ออกไปนะครับ
The sky. I'll be with
เอาไปใช้งานนะครับ นะ ก็เนี่ยเปิดไฟทั้งทางนะครับ
your love, it keeps me high, keeps me
เข้ากันนะ โอเคนะครับ ระบบดีมากเลยครับ ตัวนี้จะดีกว่าสามล้อครับ เพราะว่าสามล้อเนี่ยโช้คหน้าไม่มีนะครับ แต่สามล้อเนี่ยข้อดีของมันคือวงเลี้ยวแคบกว่า แต่อันนี้ก็แคบครับเนี่ยผมเนี่ยหมุนทำรอบเนี่ย รอบตัวกระถางต้นไม้เนี่ยครับ ก็แคบอยู่ฮะ แต่สามล้อจะแคบกว่านะครับ แต่สามล้อขับแล้วไม่นุ่มครับ กระแทกนะฮะ ตัวนี้จะมีโช้คซับแรงนะฮะ โอเคครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ตัวคลิปนะครับ Suzuki นะครับ รถไฟฟ้าสี่ล้อนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะฮะ แบตยังเต็มอยู่เลยนะครับ ไม่มีลดเลยนะฮะ นี่ฮะ แต่ก็น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยประมาณนะครับ เพราะว่าลงมาตามเลเวลมันเลยนะครับ ก็ถ้าสี่ดวงก็น่าจะตกประมาณ ยี่สิบห้า อ่ะ อันนี้แปลว่ายังไม่ลดนะฮะ นี่นะครับ Suzuki นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งไฟสว่างนะเนี่ย ดูนะฮะ นี่ไฟสว่างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จอดนานครับ ซื้อมาแม่ไม่ใช้ครับ ก็เลยต้องปล่อยขายนะครับ เบรกใช้ได้ปกตินะครับ นะ ซื้อมาตั้งใจจะให้แม่ครับ ไป เอ่อ ขี่ไปจับจ่ายใช้สอยตลาดนะครับ แต่เขาไม่เอานะฮะ ของอย่างดีเลยครับเนี่ย นะ โอเคนะฮะ Suzuki ของแท้นะครับ ตัวด้านหลังนี้ผมไม่เคยถอดนะฮะ ได้มาก็สภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมีโช้คหลัง เห็นโช้คไหมฮะ เนี่ยมีโช้ค เนี่ยนุ่มนวลครับ อ่ะ โอเคนะฮะ ปลั๊กชาร์จแบตน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจไม่เคยถอดเลยนะฮะ โอเคนะครับ เบาะเอาขึ้นได้นะครับ มีตำหนิก็คือตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ไม่ไม้ครับ เอาไปหุ้มได้นะครับ อ่ะ เบาะปรับได้นะครับ โอเคครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะฮะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ Tiger เอ ที วี ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ครับ